เบิ่งต้นพริกเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากฝนตกเด้อ งามหลายแท้นี่ ออกลูกแล้วจ้า ดกจังเลยนี่ มาชมเด้อจ้า ฉีดปุ๋ยหมักจ้า ดูของเพื่อนในยูทูบจ้ะ เขาบอกให้ทำปุ๋ยหมักจ้ะ เอามาฉีด งามงามจ้ะ งามหลาย มีอยู่สองต้นเด้อค่ะพี่น้อง นี่มีอยู่สองต้น ผ่านมาทางนี้ก่อน นี่ มีอยู่สองต้นเด้อจ้า งามงามจ้ะ นี่ ลูกดกเด้อพี่น้อง ดกหลายจ้า งามงามจ้ะ